สวัสดีค่ะ Drgreen วันนี้ก็มาพบกับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติสำหรับแอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับแอร์ได้ถึง สอง ตันหรือว่า สองหมื่นสี่พัน BTU นะคะ ราคาก็ไม่แพง สามพันเก้าร้อย บาท แล้วก็แถมสายไฟยาว หนึ่ง เมตร ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะและที่บอกไว้ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีมาตรฐานนะคะ ก็นี่เลยมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ที่เคยบอกไว้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง ด้วยนะจ๊ะทุกคน เป็นของ วีการ์ดนะคะ และที่สำคัญนะคะของดีด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นการรีวิวที่เอาไปใช้งานนะคะ ในเรื่องการติดตั้งติดผนังของลูกค้านะคะ นี่ก็คือจะเป็นสเปคนะคะว่าตัวนี้เนี่ยทำงานเร็วนะคะ ปรับไฟไวนะคะ มีสถานะก็คือถ้าไฟเกินเนี่ยก็คือจะ แอล โอ ถ้าไฟสูงเกินก็ High นะคะ มีการรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะคะ และตัวนี้เนี่ยรองรับแอร์ สองหมื่นสี่พัน BTU หรือว่า สอง ตันนะคะ จ่ายไฟเนี่ยก็คือรองรับไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ ไฟเกินได้ สามร้อย โวลต์ ปรับไฟอัตโนมัติค่ะ ค่ะ และต้องบอกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะแพ็คอย่างดี มีกล่องแข็งแรงนะคะ โฟมหนากันกระแทก มีวัสดุกันชื้นนะคะ ก็คือจะมีทั้งแถมพักแล้วก็น็อตยึดนะคะ และที่สำคัญเนี่ยก็คือจะมีพวกแผนภาพการเชื่อมต่อให้ด้วยนะคะ มีคู่มือการติดตั้ง แล้วก็มีการรับประกันนะคะให้ หนึ่ง ปีค่ะและที่สำคัญนะคะก็คือจะมีพวกแผนภาพการเชื่อมต่อการติดตั้งนะคะ ใส่ไปในกล่องแบบนี้ด้วยนะคะ หลายคนจะถามว่าติดตั้งยากไหมแบบนี้เลยค่ะ ตัวอย่างไม่ยากนะคะ ทุกคนค่ะและนี่ค่ะเป็นรีวิวการใช้งานจริงจากคุณลูกค้านะคะ ต้องขอบคุณรีวิวจากลูกค้ามากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมติดคู่กับแอร์นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะเขาติดกับคู่กับแอร์ด้านในเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยต้องการที่จะสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสองสองเก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสามหกหก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น ได้เลยค่ะ